อยู่กี่คนครับเนี่ย
สี่
สี่
สี่สี่ทั้งคน
มีทาง ผู้ใหญ่มาด้วย
คนคะเนี่ย
ไม่
สองคน คนนี้ไปโรงเรียนใช่ไหมคนนี้โรงเรียน ดีแล้วแล้วก็ช่วยบ้านเนาะ แล้วฝนตกนะไม่ห่วงไหมหลานไปเป็นทหารเนาะ
ไม่ค่อยห่วงแล้ว
อ่านะ
ก็สบายดีก็ดี
ใช่ใช่นะเขาก็เนาะมั่นคงด้วยเนาะ เป็นกี่กี่เดือนแล้วคะเขาไปเป็นกี่เดือนแล้วคะ
ประมาณ
แล้วคนนี้ช่วยคุณยายไหมคะ
เขาอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไร
คนนี้ไปโรงเรียน
นนท์
อ๋อไปเก็บดอกไม้ไปเก็บที่ไหนนะคะคุณยาย
จังหวัดนนท์
ต้องปั่นไป
เออจากนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ติดเออต่อกันเหมือนกัน
มันถูกอะค่ะบางทีก็โลยี่สิบบาทสี่สิบบาท
อ๋อ อ๋อ
ทีก็สิบบาทเอง แต่ก็เก็บไม่เก็บก็ไม่รู้จะทำอะไร
โอ้ แล้วใช้เวลาเก็บวันหนึ่งนี่นานไหมคะ
ครึ่งวันน่ะแม่ค้าเขาจะมาเอาครึ่งวัน
อืม
คือบางทีก็ได้สองโลสองโลครึ่งอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอืม อ่าแล้วสองอยู่เขามีพวก
ไปได้
ตอนนี้เราก็มาทำฝาทำอะไรทำ
เออ เออ
ทำ
เออเดินสายไฟใหม่ใช่ไหม
แล้วก็ อ่าทำสายไฟให้ใหม่
ด้วยไหมคะ
นะ
อ่าหลังคา
หลังคา
ไม่ได้ทำทำข้างนอกค่ะหลังคา
ด้วยไหม ต่อหลังคาเอาไปใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะอันนี้คือทำสายไฟแล้วก็
ไหม อ๋อ จะได้ปลอดภัยนะ
ข้างนอก
ส่วนมากมันจะไปของ
อืม อืมแค่นั้น
เป็นตัวเพราะว่านี่เขานอนอยู่กันสามคนค่ะ
สามคนเลย
แล้วทุกทีมี น้องผู้ชายก็มีน้องผู้ชายคนค่ะค่ะ
ผ่านด้วยรู้เป็นมงคลมาด้วยกันค่ะมากันอันนั้นขอมอบ รูปนะคะ
ค่ะ หนู
อืม
ให้ให้ยายให้ยายเอาผ้าไปเก็บ
อืม ปิดเลยเนาะ
อ่ะหนูหนูบอก
ครึ่งแล้วค่ะ ย้ายจาก ตรงนู้นคือโดนทางด่วน
ตรงนี้เป็นที่เช่าเหรอคะ
ที่เช่า
อ่า
แม่เขาอยู่แล้วพอพ่อเขาเสีย
อ่า
อืม
แม่เขาย้ายไปอยู่ข้างนอกพอไปอยู่ข้างนอกแล้วทีนี้ บ้านหลังนั้นก็ไม่เลยไม่มีใครอยู่
อื
อ๋อ
ม
ก็ยังไม่ได้รื้อก็ต้องจ่ายคือสองหลัง
อ๋อแต่สภาพหลังนั้นดูดี
อืม
เออดูดีกว่านะ
กว่าปะ
หรือว่ายาย
พื้นพื้นของพื้นไม่ดีอะค่ะ
พื้นข้างในมันเดิน
เหรอคะ
พื้นเขาใช้นั่นปูเวลาเดินมันจะดัง
อื
อืมยกสูงขึ้นมาเนาะ
ม
ใช่สูง
แต่อันนี้เวลาฝนตกน้ำมันเข้าไหมน่า
อืม น้ำมันไม่เข้าเหรอ
เข้า
จะเข้าไหมเข้าดีจริงๆอ่ะ
อืม
เข้าบางทีเนี่ยเข้าช่องเนี่ยเข้าไปใต้ถุน
เออใช่จริงมันต้องสูงขนาดนี้นะ
ใช่เพราะสักพักหนึ่งมันก็ซึมออกไป
นี่ก็ลำบากนะ
ใช่
อ่า
ต้องไล่ออกให้ออกไปข้างหลัง
อืม
กลัวกลัวงูกลัวงูหนูว่านะ
กลัวเออกลัวงูกลัว
ใช่
อื
ตะขาบเนาะ
มีไหมคะ
มเยอะเยอะค่ะเยอะ
มีไหมคะ อ๋อจริงป่ะ
อุ๊ยยายต้องระวังนะเนี่ยเนาะ
งูก็เยอะตะขาบก็เยอะ
แล้ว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 ถ้าเจอทำไงอ่ะ
ก็ตี
ไม่ไม่ได้ไม่อ๋อ้คือคือสามารถอยู่ไม่ได้ว่าจะต้องหาใครมาช่วยทำใช่ไหม
โอ ยายยาย
ไม่มีที่นี่มันไม่
ต้องต้องต้องระวังเนาะบางทีเรานอน
อ่าแล้วคนนี้มาอยู่แค่เสาร์อาทิตย์อยู่
ใช
จ้ะ
กันสอง่คน
ค่ะ
มันอันตรายไหมเนี่ยมันแบบมัน
จ้ะ มันก็น่ากลัวนะแต่ก็ต้องทำใจ
ใช่มันอยู่ลึกมันอยู่ลึกเนาะ
มันอยู่ลึกแล้วมันอย่างป่าตรงนั้น
แล้วแล้วแล้วฝั่งที่ที่เขามีเก็บของนี่เขามีคน
ป่า
กลางคืนก็ไม่ออกกันแล้วค่ะอยู่แต่ในบ้าน
ทำครัวด้านนอกด้านนู้นเหรอคะครัว
ข้างๆนี่นะคะ
อ่า
ด้านนอกโอ้โห
ที่ที่มี
แบบนู้น
ไม่
ตีริม
คืออยู่ในบ้านทั้งหมดห้องน้ำด้วย
อ๋อ
ทีแรกทีแรกจะทำข้างนอกนี้ หลานเป็นผู้หญิงก็เลยไม่กล้ากลางคืนเรา
ใช่ใช่เนาะออกบ้านกลางคืน
เออใช่ดีกว่าข้างในดีกว่า
ปสามเดี๋ยวนี้รับไม่ได้
ไหวไหมอยากเรียนไหมเนี่ยเรียนต่อเปล่า
แบบ ไม่ค่อยมีคนรับอะลูก
โรงงานเขาเอาสิบแปด
น้อยไปเขารับสิบแปด
เลย
เหมือนเหมือนยังต้องเรียน ถ้าถ้าถ้าคือ
เนาะ
สวัสดีจ้า
อ่า อืม
เออสบายดี
อืม อืมแล้วนี่เป็น
เอ็งอะสบายดีเปล่า ฮะ เออ
เออกลับมาล่าสุดเมื่อ
บ้านใหม่ยังคะ
มาเมื่อวานเนี่ย
ไหร่คะเนี่ย
อ๋
อ๋อเมื่อวานเพิ่ง
อ่
อ
กลับเพิ่งพักมาอืมปลื้มใจเลยไหม
า
เอาเมื่อวานมาทำความสะอาดบ้าน
นะ
ใช่
มีเงินใช้ไหม
มีใช่ไหม
ก็ก็แก๊กก็แก๊ก
กำลังกำลังพยายามหาหา
เออก็มีก็แก๊กเหมือนเดิมเนี่ยเรื่อย
เออ กำลังจะช่วยให้แม่ให้คุณยายหาทำงานเพิ่มเติมเนี่ย
หางานพิเศษอืม
ๆเออเก่งมาก
เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ อืม
มาอยู่กองเรือนจำมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดอยู่นครปฐม
เออ
แม่ต้องเป็นห่วงผมนะ
เออ
สบายดีครับ
เออ สู้ๆนะลูก
ดูแลสุขภาพ
เออ
เดี๋ยวได้พัก
ครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะแม่
เออ
สุขภาพด้วยนะ
บอก
เองก็ดูแลด้วยนะ
บอกแฟน
บอกแฟนยัง
บอกแฟนบอกแฟนอ่ะอ่ะ
เห็นมา
ยื่นหน้าไป
ไหนเนี่ยอ่ะไหนอันนี้อ่ะอ่ะอ่ะ
ขอคุยกับน้องหน่อยแม่
คุยกับน้องหรือคุยกับแฟน
คุยลูก
คุยกับคนไหนแน่เอาให้แน่นะคน
เออรักน้องเขา
เอาเขารักน้องเขา
อ่าเป็นไงบ้างลูกอ่ะพี่ถามแล้วลูก
เขาถามเป็นไง
คุยลูก
สบายดี
เอาคิดถึงพี่เหรอลูก
พี่ถึงพี่ใช่ไหมลูก
ร้องไห้แล้วเอา
ตอนไปส่ง
ไหมพี่มีงานทำนะเนี่ย
พี่มีเงินเดือนด้วย
ใช่มีเงินเดือนด้วยส่งได้
ให้ยายให้หนูด้วยนะลูก
เนาะ อ่ะคุยกับพี่อ่ะคุย
คุยเลยลูก
คุยเลยอยากคุยอะไรคุยเลยลูก
พูดเลยลูก
พูดเลย
ไปส่งก็ร้องไห้เนี่ย
ไปส่งก็ร้องรถมาจอดยังไม่ทันไปไหนเลย
สู้ๆนะ
อ่ะคุยหน่อยคุยหน่อยแล้ว
นะพูดกับพี่นะลูก
อยาก
คิดถึงเปล่าบอกเนี่ยคิดถึงไหมคิดถึงป่ะลูก
พี่นะ
คิดถึงพี่นะ
ได้ยินไหมคุณพี่
ได้ยินปะคะอ่ะได้ยินคิดถึงไหมคะลูก
พูดใหม่ลูก
ถึงค่ะ
คิดถึง
อ๋อ
อยู่กับคุณยายยาตอนนะ
อย่าซนนะ
ยาย
ดูยายายด้วยนะเห็นไหมรับปากไหมคะ
โอเคค่ะ
อืม
เดี๋ยวพี่ได้ลากลับไปเดี๋ยวพี่จะไปหา
พี่เขาสัญญาเดี๋ยวลาเขาจะมาหา
เดี๋ยวได้ลาแล้ว
เนาะ
คุณยายก็ร้องไปด้วย คุณยายก็ร้องไปด้วย
ก็มีเขาคนเดียวเนี่ยผู้ชาย
เป็นเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่นี่เขาสมัครใช่ไหมคะสมัครเป็นทหารเองเห็นไหม
ตั้งใจ
เขาสมัครเอง
ตั้งใจเลย
ตั้งใจไปเอง
เขาไปเขาไม่ได้บอกนะ
เห็นไหม
ก็สมัครเองเลยอะไร
เหรอ
เขาไม่เคยพูดเขาไม่เคยบอก
เขาจะต่อในสิบไหมคะ
ไปอำเภออำเภอก็ไปเองคนเดียว
เหรออยากเขาอยากเป็นทหารต่อเหรอคะ
ก็ตอนนี้
บอกเขาว่าเออถ้าอยากเป็นก็ แต่เขามาบอกตอนหลังไปสมัครไปอะไรเขาไม่พูดหรอก
ถามอะไร
อยากเป็นต่อไหมลูก
อยากเป็นต่อแต่เป็นไม่ได้เลยแม่
ทำไมอ่ะ
สักเต็มแขนเลย
เกินมาเยอะ
เราลบลบไม่ได้เหรอคะ
ลบได้ไหม
ลบได้ป่ะ
มันเยอะมากเลยเหรอ
มันเกินมาอย่างนี้เลย
อ๋อนั่นแสดงว่าถ้าใครจะเป็นทหารนี้อย่าเพิ่งสักใช่ไหม
เราก็ลบสิเราอยากเป็นต่อ
แนะนำหน่อยลูก
แนะนำน้องๆ
คนอยากจะเป็นยังไงนะต้องต้องเป็นแบบตัวไงบ้าง
พูดดังๆเลย
ขอขอมาอีกรอบได้ไหมครับไม่ได้ยินครับ
อ๋อถ้าอยากจะเป็นทหารนะแนะนำน้องที่อยากเป็นทหารต้องมีเขามีข้อกำหนดอะไรบ้างคะ
อย่าง
ตัวต้องสักอะไร
เออตัวห้ามสักหรือเปล่าคะเออมีกฎ
สักสักได้ครับแต่สักในร่มครับ
สักในร่มอ่า มีที่แขน
คือถ้าถ้าถ้าสักเยอะจะไม่ได้ใช่ไหมคะ
เขามีข้อกำหนดไว้อยู่เนาะอ่าเดี๋ยว
ถ้าสักออกนอกร่มผ้าจะไม่ได้ครับ
อ่า
แต่ว่าขออยู่ก็ไปอย่างนั้นเนี่ย สู้ไปอย่างนั้นเนี่ยเรื่อยๆขอเขาบอกว่าขอผมขออยู่ไปเรื่อยๆครับ
อยู่แล้วดีใช่ไหมคะ
อยู่แล้วดีอยู่ไปเถอะ
เออเป็นไงอันไหนอธิบายความรู้สึกคะอย่างว่าเป็นทหารแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นทหารครับได้วินัยครับ
ก่อนเป็นกับหลังเป็นเอ่อ
แตกต่าง
เออมีอะไรที่ก่อนที่เป็นเรารู้สึกยังไงแล้วหลังหลังพอเข้าไปเป็นแล้วมีอะไรที่เหมือนที่เราคิดไว้ไหมคะ
แตกต่างครับ อยู่บ้านก็ดื้อรั้นซนเงี้ยอยู่นี่ก็ได้ได้มีวินัยขึ้นครับ
อ่าได้ฝึกตัวเองใช่ไหม
ครับได้ตื่นเช้าครับทุกวันนะ
นะเนาะ
อยู่บ้านไม่ค่อยตื่น
ชายไทยชายไทยว่าอ่ะเป็นอาหารดียังไง
เป็นทหารก็ดีครับได้มีวินัยเลยครับแล้วก็ความอดทน
อืม
น่ากลัวไหม
อ่าต้องต้องเตรียมตัวยังไงไหม
เตรียมตัวไงน่ากลัว
เตรียมตัวเตรียมใจยังไงไหม
เตรียมใจไว้อย่างเดียวครับ
เตรียมใจใช่ไหมอ่าเตรียมใจให้สู้แต่มันก็ผ่านไปได้ใช่ไหม
ครับ
ฝึกหนักไหมคะ
ฝึกหนักไหมอืม
ไม่หนักครับ
อืม
แล้วดูแลอย่างดีไหมคะ
เออกองทัพดูแลอย่างดีไหมคะ
ดูแลอย่างดีครับ
เออ
มีเงินเดือนให้ด้วย
มีเงินเดือนด้วยใช่ไหมอ่าเนาะ
มีเลี้ยงให้มีเงินเดือนให้
มีเบี้ยเลี้ยงให้ด้วย
เนาะ
แค่ขอเขาต่อไปเรื่อย
คุณยายบอกสบายแล้วใช่ไหม
เราก็ต้องทำหน้าที่เราให้ดีเนาะ
ได้มั่นคงมีเงินเดือนมีอะไรเนาะ
เนาะจะได้ดูแลครอบครัว
เนาะเนี่ยน้องร้องไห้
ๆบอกพี่เขาสิบอกพี่สู้
ๆ
พี่สู้ๆนะ
ชูนิ้วหน่อย
ส่งนิ้ว
นิ้ว
ส่งนิ้วเลย
ทำนิ้วหน่อยเร็วทำนิ้วหน่อย
ไม่ต้องร้องไห้แล้วยิ้มแล้วเห็นไหมพี่ยังยิ้มเลยเนาะ
อาทิตย์เดียว
ไม่อยาก
ไม่อยากให้ไป
คืออายุเขายังไม่ถึงไงแล้วทีนี้ไปอย่างนั้นกลัวเขาไปลำบากมั่งอะไรแล้วเราเห็น
เราไม่เห็นข่าวเราไม่รู้ว่าข้างในจริงเป็นยังไง
แบบถูกซ้อมมั่งอะไรเงี้ยเราก็กลัวใช่ไหมนี่เขาไปทำหมักเขาเองกลับมาก็ไม่พูดแล้วจนจะไปแล้วเขาบอกว่าแม่หนูจะไปทหารแล้ว
แต่ว่าหลานเขาวางแผนชีวิตนะ
เขาชอบก็ปล่อยเขา
เดี๋ยวนี้ไม่มี
หวานที่ดีเลยนะ
มาอยู่ข้างนอกไม่รู้จะได้นี่ไหมอะไรเงี้ย
บอกให้ทำตัวให้ดีๆอย่าไปอะไรกับใครก็ไม่ได้นะก็เห็นคนถ่ายออกมาให้ดูคนโดนซ้อมคนอะไร
โชว์สูงอ่ะสูงไปลงมาอ่ะ
โอเค
ครับเรียบร้อยครับผมครับ
จะได้สบายขึ้น
เนาะเดี๋ยวจะดูเรื่อง
เออเรื่อง
เรื่องงาน
ให้ ยายมาทำอะไรที่นี่เอง
เผื่อรับมาทำกลางวันให้น้อง
ใช่
ให้มันมีน้ำมีเนื้อ
ใส่ทีวี
อันนั้นอันนั้น
อันเดียวพอเลย อันนี้ยายไม่ต้องยุ่งมันเลยนะครับ
กด
ก็คือกดตัวนี้ตัวเดียวครับผมของอันนี้ครับ อันเล็กนะครับ ก็คือยายกดช่องไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆครับเนี่ยมันก็เปลี่ยนช่องไปเรื่อยครับผม
เอาช่องห้าเหมือนกัน
เมื่อกี้ช่องห้า อ่านี่ครับผมช่องห้า แต่ว่ายายเลื่อนไปเรื่อยๆได้นะครับ ไปเรื่อยมันก็เปลี่ยนช่องไปเรื่อยๆครับ นั่นแหละครับผม ส่วน
ใส่ได้ไหมลูก
ใส่สองข้างเลย
พอดีเปล่า ไม่พอดีก็บอกไม่พอดีนะ
ใส่ถุงเท้าพอดี
เหลือ
ใส่ถุงเท้าพอดีถุงเท้า
ฝนตกต้องแขวนคอนะ
นี่มัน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 ดึงได้ไม่ใช่
นะคะโอ้โห
ชุดนักเรียนให้ให้น้องถือเลย
อ่ะดูก่อน
รองเท้าเอารองเท้าใส่กล่องเอาใส่กล่องมาให้ใส่กล่อง